ต่อจากคลิปที่แล้วเรานะครับนักเรียนครับ คลิป ที่แล้วเราสร้างตัว symbol เรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้เราจะไปสร้างตัว Footprint ครับ เพื่อมารองรับขาทั้งหมด เก้า ขานี้ ต้องสร้างตาม Data Sheet ครับอ่ะผมไปดู Data Sheet ก่อนนะครับอ่ะ Data Sheet ตัวนี้นะครับ ขาแต่ละขาห่างกันอยู่ที่ตัว E นะครับ ไปดู E ครับ E ตรงนี้ครับผมซูมให้ดูนะครับ ตัว E อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ หน่วยเป็น mm นะครับ เห็นไหม mm คือมิลลิเมตรนะครับ dimension mm or the original dimension นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะทุกอย่างเขาใช้มิลลิเมตรหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปสร้างได้เลยนะครับ อ่ะให้ไปที่ไฟล์ครับ เลือกคำว่า new และก็เลือก Footprint นะครับ คลิกเลย โอเคไหมครับ หลังจากนั้นให้เราจัดการเซฟครับ ให้ตั้งชื่อไปเลยครับ ที ดี เอ หนึ่งห้าหนึ่งสี่ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ที ดี เอ หนึ่งห้าหนึ่งสี่ A นี่นะครับ ผมใส่ไปนะครับ อ่ะ ดิฟเก้าแล้วกัน เจาะรูเก้ารูนะครับ แล้วก็ อ่ะ ใส่โลโก้ไปนิดนึง เพื่อให้เรารู้ว่าเป็นตัวนี้ของเรา ก็สร้างเมื่อปี สองห้าหกแปด ด้วยกันแล้วกัน โอเคนะ แล้วผมก็เซฟ อ่า เซฟเรียบร้อยนะครับ ให้เราไปเอา pad มาหนึ่ง pad ผมเอามาปุ๊บ อ่า เอา pad มาวางก่อนนะครับ วางตรงไหนก็ได้ครับ ปุ๊บนี้ครับ แล้วก็ถ้า pad มัน อ่ะ อันนี้ผมเซฟนะครับ มันก็เลยวิ่งอยู่ตรงกลาง ถ้า pad มันเล็กไป เราก็สามารถขยายมันใหญ่ได้นะครับ อ่ะ สมมุติผมจะขยายมันครับ ผมไปเปลี่ยน unit ตัวนี้เป็นจากมิลลิเป็นมิลครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ pad มันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ หกสิบ มิล เพราะฉะนั้นหกสิบ มิลจะค่อนข้างจะเล็กนะครับ ผมขอขยายเป็นสัก อ่า เจ็ดสิบ อ่ะ ขอเป็น เจ็ดสิบ มิล โอเคนะ และผมก็ enter เห็นไหมมันจะขยายใหญ่ขึ้นมานิดนึง โอเคครับ เอาไว้นี้ก่อนนะ เพราะว่า pad ตัวนี้เราสามารถย่อขยายได้ด้านด้านที่เรา convert ไปเป็น พี ซี บี ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะ Data Sheet ตัวนี้มันบอกว่าตัว E นี่ครับ ก็คือ E E ตรงนี้เอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้มันห่างกันเท่าไหร่ครับ มันห่างกันอยู่ที่ สองจุดห้า มิลลิเมตรครับ เพราะฉะนั้นผมจะไปเปลี่ยนตัวนี้ครับ เปลี่ยน unit ตัวนี้ครับจากมิลเป็นมิลลิอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปตั้งค่าตรงนี้ครับ snap size ตรงนี้ให้เป็น สองจุดห้าสี่ศูนย์ มิลลินะครับแล้วก็ enter เข้าไป ฉะนั้น กล่องสี่เหลี่ยมหรือว่าที่มันเป็นรูปอะไรครับกราฟสี่เหลี่ยมเนี้ยมันจะห่างกันช่องละ สองจุดห้า สองจุดห้า สี่ สองจุดห้า สี่ หมดเลยครับ ผมก็จะเอา pad ที่สองมาปุ๊บนะครับ แล้วก็เอามาซ้อนกับ pad ที่หนึ่งก่อนนะ หลังจากนั้นก็เลื่อนไปทางซ้ายครับโทษทีเลื่อนไปทางขวาหนึ่งครั้ง มันก็จะห่างกันอยู่ที่ สองจุดห้าสี่ศูนย์ ผมก็จะคลิกซ้ายวางเลย อ่ะผมได้มาแล้วทั้งหมด เก้า pad ครับ เราไปดูที่สุดท้ายใช้เลขเก้าไหมโอเคใช้เลขเก้าพอดีครับ ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ ถ้าเราวางทั้งหมดเก้า pad ปุ๊บอ้าวไปเช็คซิ dimension ใช่ไหม เห็นไหมครับ ความห่างของมันครับ แต่ละขาห่างกัน เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง แปลความหมายว่าไงครับ นี่ครับ ไปดูข้างหลัง เอ หนึ่ง หมายความว่า ห่างกัน สองจุดห้าสี่ศูนย์ มิลลิครับ ตรงตามตรงตาม Data Sheet ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ตัว E นี่ครับ E ห่างกัน สองจุดห้า โอเคนะครับ อ่ะ ต่อครับ ผมเอา dimension ออกไปก่อนนะ หลังจากนั้นผมก็ไปอะไรครับ จากการวาด ให้มันสวยงามครับ ผมเอากล่องสี่เหลี่ยมมาเลยครับ อ่ะ กลับไปเปลี่ยนคำว่า snap size ตรงนี้เป็นค่า default คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด ก่อนนะครับ และก็ไปเอากล่องสี่เหลี่ยมมาวางเลย เราต้องการอันไหนข้างหน้าไหนข้างหลังครับ ถ้าหันอย่างนี้ข้างหน้าต้องอยู่ ข้างล่างครับ หลังอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังครับ เพราะนั้นผมจะทำข้างหลังขึ้นมานิดนึงเพื่ออะไรครับ ให้เรารู้ว่าข้างหลังไอ้ที่มันเป็นมันซ้อนกันเนี้ยมันคือ หลังตัวอุปกรณ์ โอเคไหมครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้น อันนี้คือขาหนึ่งใช่ไหม ผมต้องการให้ใส่ขาหนึ่งตรงนี้ ให้เป็นขาหนึ่ง ผมก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ ไอ้วงกลมตรงนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยมไปเลย ก็คือผมเลือก shape ตัวนี้ครับ จะเราเป็น rectangle ปุ๊บ เห็นไหมครับ จะเริ่มจากขาหนึ่งตรงนี้ โอเคไหม เริ่มขาหนึ่งตรงนี้ ต้องการให้เขารู้ ต้องการให้เรารู้มากกว่านี้อีก ผมใส่วงกลมไปนิดนึงครับ นี่ ให้รู้เลยว่าอันนี้ขาหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ เราจะเริ่มจากตรงนี้ครับ คือขาที่หนึ่ง เวลาวางก็วางลักษณะนี้ อันที่มันปุ่มก็คือหมายถึงข้างหน้าครับ โอเคไหมครับ อ่ะ ถ้าไม่พอใจอีก ผมก็เอา document มาใส่อีกนิดนึงครับ อ่า จะได้ไม่เหมือนชาวบ้านเขา จะได้เหมือนของเราครับ อ่ะได้เรียบร้อยแล้วครับ ผมจะสร้างแบบแปลกๆของผมขึ้นมาเองนะครับ หลังจากได้เสร็จปุ๊บก็จัดการเซฟเลยครับ โอเคไหม และก็ กลับไปหน้า ที ดี เอ หน้าที่เป็น symbol ตัวนี้นะครับ ให้เราไปเลือกคำว่า Footprint ครับที่อยู่ขวามือ ผมคลิกไป Footprint ทีหนึ่งนะ หลังจากนั้นให้ไป search คำว่า ที ดี เอ อ่ะผม search ที ดี เอ มีไหมครับ มีมาแล้วครับ เห็นไหมครับ div เก้าก็คือมาแค่ตัวเดียว ผมก็คลิกเข้าไปเลยปุ๊บ มาแล้วครับ ตอนนี้มันจัมไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ หาคลิกไปจัมไปเรียบร้อยครับ มาเช็คซิขาถูกไหมนะฮะ ขาหนึ่งก็ต่อหนึ่ง สองก็ต่อสอง โอเคไหมครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เรียบร้อยนะ พอเรียบร้อยปุ๊บ ก็นักเรียนก็จัดการอัปเดต Footprint ไปซะ หลังจากนั้นก็ ปิดไป แล้วก็กลับมาหน้านี้นะครับ ให้เซฟ อีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วนะ แล้วก็ไปหน้า test ครับ ทีนี้ ลบตัวนี้ออกไป แล้วก็เอาตัวที่เราเพิ่งอัปเดต Footprint เมื่อกี้ เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้ครับ ผมเพจมาขึ้นมาเลย แล้วก็วางได้เลยครับ นี่ฮะ เรามาวางเนี่ยทีนี้ เรามี Footprint ใช้งานแล้ว เห็นไหมครับ ผมก็เซฟตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปเช็คดูซิ Footprint ติดมาด้วยไหมครับ เห็นไหมครับ Footprint มาเรียบร้อยครับ นี่ไง เป็นยังไงครับ การสร้าง Footprint ใช้งานหรือสัญลักษณ์การใช้งานก็ประมาณนี้เองนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ